หลายคนคงประสบปัญหานะครับ เวลาที่เรา Copy ข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือที่อยู่ในไฟล์ Pdf แบบนี้นะครับ Copy ข้อมูลแล้วก็มาวางที่ Word นะครับ ก็จะปรากฏตัวหนังสือที่เป็นตัวยึกยือหรือตัวที่เป็นภาษาต่างดาวนะครับ แบบนี้ที่ทำให้เราไม่สามารถอ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับ อ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมมีวิธีการในการแก้ไขปัญหานี้มาให้ทุกคนลองนำปรับไปใช้งานดูนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้ทุกคนนะครับล็อกอินที่ ไลน์ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกที่เมนู Capture Screen นะครับ จากที่เราเลือกเมนู Capture Screen เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนมาคลุมคลิกเลือกคลุมข้อมูลนะครับที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็คลิกตรง Scan Text นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อมูลที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ Copy ข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ ข้อมูลที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งฟอนต์ไทยก็สามารถอ่านได้นะครับ ครบถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ สวัสดีครับ